บ้านจะดีสุขีศรีสวัสดิ์ เพราะมีวัดฝึกหัดดัดนิสัย มีพระสงฆ์ผู้ทรงศีลธรรมวินัย อบรมใจชาวบ้านด้านศีลธรรม วัดจะดำรงอยู่คู่กับบ้าน เพราะชาวบ้านช่วยชุบอุปถัมภ์ เอาใจใส่ดูแลเป็นประจำ ช่วยกันทำช่วยกันก่อก็เจริญ ถ้าบ้านเมินวัดไม่มองก็มองเศร้า ทั้งของใหม่และของเก่าไม่ช่วยกันรักษา โยมก็เมยพระก็เฉยไม่นำพา ผลตามมาคือความแตกแยกสลาย ถ้าหากว่าทุกฝ่ายพร้อมใจกันปฏิบัติ ทั้งบ้านวัดร่วมแรงแข่งขยัน บ้านกับวัดต่างอบอ้อมพร้อมใจกัน ก็นับวันจะเรืองรุ่งพุ่งเจริญ ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัท อย่าลืมวัดคือดินแดนศาสนา สาธุชนควรเคารพและบูชา เพราะวัดวาเป็นศูนย์ผลิตด้านจิตใจ ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัท อย่าทิ้งวัดตัดเยื่อให้เชื่อฉัน ขอให้เห็นว่าวัดนี้สำคัญ สถาบันพุทธศาสตร์คู่ชาติไทย ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาหลายชั่วโคตร ไทยจะรุ่งโรจน์เพราะมีชาติมีศาสนา มีคำสั่งสอนของพระบรมศาสดา ชี้นำพาให้ละชั่ว ประพฤติดี ขอเจริญพร